ครับผมสวัสดีครับ ผมทอมมี่ผู้ชายหัวใจพันสิงห์ครับ อย่างที่สัญญาไว้ <coughs> ครับว่าตอนนี้จะมาทำคลิปนะครับ หรือเราไม่มีธนูมีแค่เชือกเส้นมีมีแค่ตัวเปล่าๆนะครับ จะทำลูกดอก แบบแอสลาที่ผม <coughs> หอกแบบแอสลาที่ผมทำ เคยเคยทำคลิปไปแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีแต่ลูกธนูเงี้ย กับเชือกธนู เราก็มาทำ เชือกเหวี่ยงลูกดอกได้นะครับ ซึ่ง <coughs> ต้องบอกก่อนว่า มันก็ ไม่ได้รุนแรงและแม่นยำเท่ากับธนูนะครับ แต่ก็ <coughs> นะครับ มาดูกันที่ ลูกดอกก่อนเลยนะครับนี่ผมทำไว้แล้วนะ เพราะว่าจะได้ลดเวลานะ มันทำทำง่ายๆ มันไม่ยากนะครับ ในการพันนะครับ อัตราส่วนของลูกดอกก็คือครึ่งหนึ่งครับ อ่า เมื่อเราได้ครึ่งหนึ่งของลูกดอกปุ๊บนะครับ เอาลูกดอกวางบนฝ่ามือตรงครึ่งหนึ่งนะครับนะครับ นิ้วก้อยแตะตรงไหน ตรงนั้นพันเชือก นะครับ ก็พันให้มันเป็นปมหนาๆอย่างนี้นะครับ พันให้ปมหนาๆ <coughs> ส่วน เชือกธนู นะครับ มันจะเป็นหูหูเกี่ยวกับ คันธนูใช่ไหมครับ ปลายคันธนูครับสองข้าง ข้างหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นรูเงี้ยห่วงเงี้ย ไอ้ข้างหนึ่งนะครับ เรามัดปม มัดปมให้แน่นเลย มัดที่ปลายให้เป็นปมแน่นๆ ให้มันเป็นปมแบบนี้ เป็นปมแน่นๆแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราใช้นะครับ เวลาเราจะใช้เนี่ย เราก็พันนะครับ โดยการพันทับนะครับ เอาปมวางไว้เหนือนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นปีกนะครับ วางไว้ได้ไว้เหนืออย่างนี้นะครับ แล้วพัน พันเสร็จ นะครับ พันอย่างนี้นะครับ ไขว้ลงนะครับ ไขว้ไขว้ลงแบบนี้นะ ให้มันล้างปมนะครับ กดปม ไขว้เชือกมาหน้าปมแบบนี้ครับล้างลง ครับ แล้วก็พัน พันเกลียวครับ นะพันเกลียวรอบลงมานะครับ มาถึงจุดที่เราจะใช้มือจับนะครับ ที่เราใช้มือจับแบบนี้ นะเอานิ้วโป้งนะครับ กด เชือกไว้ หูสายธนูอีกข้าง ใส่นิ้วโป้งครับ ใส่นิ้วโป้งแล้วก็พัน พันไปทางหลังมือนะครับ จนมาถึง จับ ปลายลูกดอกแบบนี้ จับปลายลูกดอกแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะไปขว้างเดี๋ยวเราไปขว้างกันนะครับ ก็เหมือนกับ ต้นกล้วยก็เปรียบเหมือนสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงนะครับ ต้นกล้วยก็สมมุติว่าเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงเราก็ขว้างเข้าไปในกลุ่มสัตว์ มันจะโดนตัวไหน ก็ถือให้พิษที่เหลือนะครับเป็นหน้าที่ของ พิษที่มันจะทำงาน นะ ซ้ายก็น้ำครับขวาก็น้ำนะขว้างแรงไปผมก็กลัวเดี๋ยวเข้าบ้านเขา ข้ามไปบ้านเขา อันนี้ ก็มาปักอยู่ตรงนี้นะครับ เห็น เห็นไหมฮะ <coughs> มันก็เป็น อ่า การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าดีกว่านะครับ ลองเอาไปทำเล่นดูครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามครับ กับ เทคนิคเล็กๆนะครับจากผมทอมมี่ผู้ชายหัวใจบนสิงห์ครับ การขว้าง ลูกศรธนูนะครับด้วย เชือก อ่าด้วยสายธนู คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็ คอยติดตามกันครับ